สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถบนโชว์รูมนะคะสำหรับคันนี้ Honda City Hatchback รุ่น RS นะคะ สีเทาโซนิก ราคา 755,000 บาท คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับเซลเมย์ได้ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าและอีกหนึ่งเพจค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันหรือท่านใดสะดวกติดต่อทางไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID 0910477704 ค่ะ แอดไลน์ทักสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับเมย์ได้เลยนะคะ สำหรับ Honda City Hatchback นะคะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รองรับน้ำมันตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้นะคะ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่ง 5 ประตู อเนกประสงค์พับเบาะได้ค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรุ่น RS นะคะ ดีไซน์ภายนอกของรุ่น RS นะคะ ก็มาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต เป็นสีดำ piano black นะคะ เป็นดำเงาแบบนี้ค่ะ มีโลโก้ Honda เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ และมีสัญลักษณ์ RS สีแดง ติดตั้งที่กระจังหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ มีไฟ Daylight หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน มีไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำเงา พร้อมกับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ เสาอากาศครีบฉลามเป็นสีดำนะคะ ใต้กันชนด้านล่างนะคะ ก็ดีไซน์สปอร์ต เป็นแบบเคปราค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ด้านบน เวลาเหยียบเบรกนะคะ นอกจากจะมีไฟเบรกด้านหลังนะคะ ที่ติดแล้วยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะคะ ติดด้วย เพิ่มความปลอดภัยนะคะ คันที่ขับมาตามด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ชะลอความเร็วหรือแตะเบรกได้ทันนะคะ ด้านในค่ะ สีภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำ หลังคาด้านบนเป็นสีดำค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง รวมถึงคอนโซลกลางนะคะ คันเกียร์ แผงข้างประตูค่ะ ก็ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง ตัวเบาะก็จะมีตกแต่งด้วยสีแดงด้วยนะคะ นอกจากสีดำแล้วดูสปอร์ตมากๆค่ะ ถุงลมนิรภัยในรุ่นนี้มีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันค่ะ อยู่ที่พวงมาลัย 1 จุด คอนโซลด้านหน้า 1 จุดนะคะ ม่านถุงลมซ้ายขวาและที่เบาะคู่หน้า รวม 6 จุดด้วยกันค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ทุกรุ่นของ Honda City นะคะ ก็จะเป็นกดปุ่ม Start แล้วก็จะเป็นระบบเกียร์แบบ CVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย ระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับเป็นอุณหภูมิได้เริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศา สูงสุดอยู่ที่ 28 องศาค่ะมีหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ เป็นจอสัมผัสทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลัง ปรับมุมมองได้ 3 ระดับนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ 8 นิ้วด้วยกันค่ะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงเวลาเชื่อมต่อบลูทูธ ก็สามารถกดรับบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติค่ะ ที่กระจกบังลมด้านหน้านะคะ ก็จะมีกล้องมุมกว้างที่คอยตรวจจับรถยนต์คันด้านหน้านะคะ เพื่อให้ระบบการทำงานของ Honda Sensing ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็แม่นยำมากๆนะคะ สำหรับกล้องมุมกว้างที่ติดตั้งมาค่ะ มีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ สำหรับ Honda City Hatchback ในรุ่น RS ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาให้เลยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานค่ะ ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตนะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เป็นแบบน็อต 4 รู ขนาดของยางนะคะ 185/60 R16 ค่ะ รถคันบนโชว์รูมยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ตกแต่งใดๆเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานค่ะ มีพร้อมส่งมอบนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดก็ทักหาเมย์ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อเซลเมโคราชฮอนด้า พิมพ์ค้นหาจาก Facebook ได้เลยนะคะ เซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะ หรืออีกหนึ่งเพจนะคะ เซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน สามารถติดต่อเมย์ได้ทั้ง2เพจนะคะ เมย์ตอบแชทเองไม่มีแอดมิน หรือท่านใดสะดวกทางไลน์สามารถกดค้นหาจาก ID นะคะ 0910477704 ค่ะ หรือท่านใดต้องการจองทันทีนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 062-915-5647 และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 061-996-3635 ทั้ง2เบอร์เมย์รับสายเองนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวยสปอร์ตอเนกประสงค์นะคะ ใช้งานได้ทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัด พับเบาะวางของได้ด้วยค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะ นอกจากจะนั่งโดยสารได้แล้วนะคะ ยังสามารถปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่การวางของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ พอปรับพับแล้วก็จะเรียบแบบนี้เลยนะคะ จะนั่งโดยสารฝั่งหนึ่งวางของฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือจะปรับพับทั้งหมดก็ได้นะคะ ปรับตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้ก็มีให้เลือกซื้อหลายสีนะคะ นอกจากสีเทาโซนิกแล้ว ยังมีสีขาวแพลตินัม สีเทาเมทิเออรอยค่ะ สีดำคริสตัล และสีแดงอิกไนท์นะคะ ก็สามารถ สั่งจองแล้วก็กำหนดวันรับรถได้เลยนะคะ บางรุ่นบางสีมีรถในสต็อก พร้อมส่งมอบค่ะ มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ หลังการโอนจองเข้าบัญชีบริษัท ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลย เมย์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อนัดหมายทำสัญญาให้ถึงที่ค่ะ หลังจากไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่ง ตามข้อตกลงที่ให้ไว้ในใบเสนอราคาได้เลย และสามารถกำหนดวันรับรถได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถเดินทางมารับได้ค่ะ บริษัทโคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัดนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตรงข้ามตลาดเซฟวันนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตลาดเซฟวัน มาง่ายค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบาย หรือท่านใดไม่สะดวกมารับนะคะ เมย์มีบริการจัดส่งด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์นะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน คิดค่าจัดส่งกิโลเมตรละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ ใกล้ไกลส่งได้หมดเลยนะคะ ซื้อรถออนไลน์กับเซลเมโคราชฮอนด้าปลอดภัยมั่นใจใน 100% ค่ะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ โทรสอบถามได้นะคะ เมย์ประจำอยู่ที่นี่ ที่เบอร์ 044282222 ต่อที่หมายเลข 118 หรือ 119 นะคะ เป็นเบอร์ฝ่ายขายค่ะ นอกจากรุ่นนี้แล้วนะคะ ยังมีรุ่นอื่นๆอีกที่พร้อมส่งมอบนะคะ หรือท่านใดกำลังมองหารถยนต์ Honda รุ่นไหนนะคะ ก็สอบถามเมย์ได้ค่ะ ตอนนี้ค่อนข้างจะมีรถพร้อมส่งมอบเกือบจะทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Honda CRV นะคะ Honda City Honda HRV ค่ะ ตอนนี้ก็มีโชว์อยู่ที่โชว์รูม สนใจก็แวะมาดูรถก่อนได้นะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดโปรโมชั่น ก็ทักหาเมย์นะคะ ตามช่องทางที่เมย์ให้ไว้ค่ะ และช่วงนี้เมย์ก็จัดโปรโมชั่นในส่วนของ Honda City 4 ประตูด้วยนะคะ รุ่นเริ่มต้น จัดเต็มในส่วนของโปรโมชั่น ชุดแต่งจัดเต็มทั้งคันนะคะ ครบทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ สเกิร์ตรอบคัน เบาะหนัง จอ กล้องหลังนะคะ ฟิล์มเซรามิก เคลือบเซรามิก ไฟตัดหมอกนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ RS ให้ด้วย คิ้วบันได LED คิ้วกันสาดถาดท้ายมีให้ครบหมดเลย ท่านใดสนใจอยากได้รุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้น อยากดาวเท่าไหร่ก็แจ้งได้เลยนะคะ เมย์ทำใบเสนอราคาให้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ อยากซื้อรถ Honda ซื้อกับเซลเมย์โคราชฮอนด้าได้นะคะ ยินดีบริการทุกท่านด้วยความเต็มใจค่ะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตาม เจอกันได้ใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ